ดี ตั้งแต่มีลูกไม่มาหาเราเลยนะ อยู่ได้แต่ข้างบ้านนะหนูดีหือ ทิ้งให้แต่ลูกมาเหรอ เธอตั้งแต่เธอมีลูกเธอเป็นคนดีเธอเปลี่ยนไปเลยนะ หือ เธอเปลี่ยนไปเลยนะ อ่ะ งับ งับ หนูดีและลูกๆของหนูดี อ่ะ งับ อ่ะ งับ เอา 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 หนูดี เนี่ยเธอเป็นอย่างเงี้ย เธอก็ไม่แบ่งลูกเธอเลย เอาอ้วน เอาหนูดีไหม ทำไมหนูดีเป็นอย่างนั้นน่ะลูก ฮะ ทำไมหนูดีเป็นอย่างนั้น แต่ว่าลูกเล็กได้กินแล้วแหละ เพราะว่ามากินก่อน อ่ะ หนูดีไปทางนั้น อ่ะ ลูกเอาทางนี้ เอ้า มันมีสองอันนั้นน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม เออ เก่ง เก่งมาก มาเฟีย ดูดิ ทำไมหนูดีเป็นอย่างนั้นน่ะ งานไม่ให้กินแล้วนะหนูดี ไม่ให้หนูดีกินแล้ว ดีดื้อ พี่บุ้งกี๋ก็มาจ้องอยู่ข้างๆนี่แหละ ดู มาดูหนูดีหน่อย เฮ้ย ดู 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 ยังกัดตัวอะไรที่มันยืนสองขา หนูดีเนี่ย หนูดีให้ลูกกินบ้างได้ไหม ฮะ ตัวอื่นมันได้กินเยอะแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> บุ้งกี๋ อะไรล่ะลูก เอา หนูก็ไม่เอาอ่ะ ให้มาเฟียหน่อยได้ไหม หนูดีให้มาเฟียหน่อยได้ไหม ดูนะ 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 จะเอายังไงอ่ะ ให้ นี่เห็นไหม มาเฟียเมื่อเช้ามาเฟียได้กินเยอะหรือเปล่า ที่มาเฟียมาน่ะ ได้กินเยอะหรือเปล่า เฮ้ย ก็ไม่รู้จะเอาให้ยังไงเนาะ แต่ตัวเล็กได้กินอยู่หรอก ตัวเล็กมาหาอยู่ที่บ้าน แต่ว่าหนูดีไม่ได้มาเลย ไม่มานานมาก มาถึงแค่ข้างบ้านนี่แหละ มาขอลูบหัวหน่อย หนูดีขอลูบหัวหน่อย เร็ว ไป มาขอลูบหัวหน่อย ขอลูบหัวหน่อยได้ไหม ลูบหัวหน่อยได้ไหม ว้าย ขนมหก อ่ะ ต้องไปเก็บขนมแล้ว บุยบุย ขนมหก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกตัว บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่บุ้งกี๋เก็บขนมเลย ขนมหกเนี่ย ขนมหก <laughs> จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย